หมายเลข SCP-110 วัตถุคลาสยูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ ทางเข้าไปยัง SCP-110 จะต้องถูกปิดไว้ตลอดเวลา การที่จะเข้าไปได้จะต้องได้รับอนุญาตจากบุคลากรโอไฟ ที่ดินซึ่งอยู่เหนือของ SCP-110 ประมาณ 6 ตารางกิโลเมตรนั้น จะได้รับการพัฒนาเป็นพื้นที่กึ่งเมือง ซึ่งจะไม่ดึงดูดความสนใจจากสาธารณชน อะไรก็ตามที่เป็นสาเหตุที่อาจเกิดจาก SCP-110 นั้น จะให้การว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวระยะสั้น ซึ่งลักษณะของ SCP-110 นั้น เป็นเมืองที่ถูกฝังอยู่ลึกลงไป 0.5 กิโลเมตร ใต้ฟาร์มใน ที่นิวยอร์ก ซึ่งทางองค์กรได้ส่งทีมสำรวจไป และได้ผลสรุปมาว่า พื้นที่เมืองที่ถูกฝังไว้นั้น ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 6 ตารางกิโลเมตร อีกทั้งได้มีการค้นพบวัตถุที่น่าสนใจอยู่หลายชิ้นใน SCP-110 ซึ่งตามรายงานจะเรียกมันว่า SCP-110-XX ประวัติที่ทราบของ SCP-110 วันที่ 11 สิงหาคม ปี 1900 ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างแรงในแถบชนบทของนิวยอร์ก ซึ่งห่างออกไปจากกลางเมือง มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเพียงชายหนึ่งคนกับสุนัขของเขา จึงไม่มีสื่อมวลชนไหนสนใจกับเหตุการณ์ครั้งนี้ วันที่ 15 พฤษภาคม ปี 1900 ได้เกิดแผ่นดินไหวเบาๆอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ของ SCP-110 เจ้าหน้าที่ส่วนกลางของสหรัฐได้ส่งทีมนักธรณีวิทยาลงไปพื้นที่เพื่อหาสาเหตุของต้นตอ ซึ่งผลที่ได้มานั้นมิอาจสรุปได้ วันที่ 16 พฤษภาคม ปี 1900 ทีมขุดค้นได้รับคำสั่งให้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ เมื่อไปถึงนั้น ทีมขุดค้นก็ได้พบกับ SCP-110-01 ซึ่งได้ถูกควบคุมตัวและพาไปยัง เพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติม วันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1900 ข้อมูลที่ได้มาจาก SCP-110-01 และ SCP ได้เปิดเผยมาว่าเกิดการบิดเบือนของมิติขนาดใหญ่ในพื้นที่ของ SCP-110 ทางองค์กรจึงได้ส่งทีมขุดค้นอีกทีมเพื่อเข้าไปลงพื้นที่ วันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2000 หลังจากที่ทำงานมาได้หลายเดือน ทีมขุดค้นก็ทำได้เพียงค้นพบกับผนังคล้ายกับคอนกรีต ซึ่งมีลักษณะแข็งๆและไม่สามารถเจาะทะลุมันได้ ซึ่งทางองค์กรได้ระงับการตรวจสอบจนกว่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติม วันที่ 25 กรกฎาคม ปี 2000 การถอดรหัสของไฟล์ที่อยู่ใน SCP มาได้ ทำให้ได้แผนผังของ SCP-110 มา ทีมขุดค้นได้ถูกส่งลงไปในพื้นที่อีกครั้ง เพื่อหาทางเข้าหลักของ SCP-110 วันที่ 4 สิงหาคม ปี 2000 ได้ค้นพบทางเข้าของ SCP-110 ซึ่งทีมขุดค้นนั้นได้เจอกับสิ่งที่บรรยายได้เพียงว่าเป็นกลิ่นที่เหม็นเน่า เดิมทีแล้ว SCP-110 นั้นเคยเป็นเมืองระดับ 4 ที่คึกคักมาก แต่ด้วยอุบัติเหตุทางมิติทำให้เมืองทั้งเมืองได้ถูกย้ายที่ ทำให้ทีมขุดค้นและพลเมืองได้เสียชีวิตอยู่ในนั้นนับพันกว่าคน ทางองค์กรจึงได้ทำการปกปิดการมีอยู่ของ SCP-110 นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผังเมืองของ SCP-110 ผังเมืองโดยทั่วไปของ SCP-110 นั้นเป็นรูปวงแหวนที่มีศูนย์กลางรวมกัน ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยรถราง และสายการคมนาคมอื่นๆ ซึ่งทางกลุ่มทีมสำรวจนั้นก็ได้เห็นพ้องต้องกันว่า SCP-110 นั้นประกอบไปด้วยส่วนต่างๆเป็นชั้นๆ ซึ่งจะมีการใช้สอยต่างกันออกไป จะอธิบายอย่างละเอียดตามดังนี้ จุดที่ 1 จุด Call Service แผนที่จำนวนมากที่พบอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนคับคั่งของ SCP-110 นั้น เราจะเรียกมันว่าคอลัมน์ เป็นศูนย์กลางที่มีการใช้งานอยู่หลากหลายนี้ว่าจุด Call Service ระหว่างการสำรวจซึ่งทำได้จำกัดตามข้อบังคับด้านความปลอดภัยนั้น ทางทีมสำรวจได้ค้นพบกับวิทยาการต่างๆ ที่ทำให้เมืองใต้ดินแห่งนี้อยู่ได้ด้วยตนเอง ส่วนหนึ่งของวิทยาการเหล่านี้ก็คือ ห้องแปลงสภาพของสสารจำนวนหนึ่ง เตาปฏิกรณ์แบบผสมที่ได้พลังงานจากนิวเคลียร์ฟิวชันและความร้อนจากใต้พิภพ อีกทั้งยังมีระบบหมุนเวียนน้ำที่ซับซ้อน และพื้นที่แปลงสภาพของเสียขนาดใหญ่ ทางส่วนกลางนี้จะรายล้อมไปด้วยลิฟต์จำนวนมากและบันไดฉุกเฉิน พื้นที่หลายๆแห่งในส่วนกลางนี้ได้รับมอบหมายให้บุคคลจำเพาะจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ในการวิจัย จุดที่ 2 จุดอาเทรียมโคลอสไซ เป็นพื้นที่เปิดกว้างขนาดใหญ่ในโดมนี้จะล้อม Call Service ไว้ และดูเหมือนว่าครั้งหนึ่งจะเคยใช้เก็บพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งตัวโดมนั้นเป็นจอขนาดมหึมา ซึ่งยังไม่อาจระบุส่วนประกอบของมันได้ โดยมันจะมีไว้ใช้ฉายภาพท้องฟ้าเพื่อบอกเวลากลางวันเท่านั้น ซึ่งในบริเวณนั้นมีสายทางรถรางจำนวนมาก เป็นพื้นที่อย่างน้อย 3 ชั้นของสวน โดยทั้งหมดนั้นจะเชื่อมต่อกับ Call Service โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นได้อธิบายไว้ว่ามันดูมีลักษณะคล้ายกับซี่ล้อรถ และในตอนที่ค้นพบนั้นมีจำนวนผู้เสียชีวิตในพื้นที่นี้มากที่สุด ซึ่งบ่งชี้ได้ว่ามันเป็นส่วนที่คับคั่งของเมืองนี้ จุดที่ 3 จุดวงแหวนการค้า เป็นแนววงแหวนซึ่งครั้งหนึ่งเป็นกลุ่มร้านค้าปลีกและในเครือเล็กๆ ซึ่งล้อมสวนยักษ์ไว้ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าสินค้านั้นมันผลิตในเมืองหรือเปล่า แต่เนื่องจากขนาดมหึมาของคอลเซอร์วิสเอง และการที่เมืองนี้ดูเหมือนจะพึ่งพาตัวเองได้ จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าคอลเซอร์วิสนั้นมีพื้นที่ในการผลิตด้วย วงแหวนที่อยู่อาศัย A รูปแบบพื้นที่พักอาศัยในพื้นที่นี้บ่งชี้ได้ว่าผู้ที่พักอาศัยอยู่ในส่วนนี้จะเป็นพวกที่มีฐานะที่ดีที่สุดในเมือง เอกสารจำนวนหนึ่งที่พบได้ในทั่วเมือง ดูเหมือนว่าจะเป็นการยืนยันในการคาดการณ์ครั้งนี้ได้ วงแหวนที่อยู่อาศัย B วงแหวนนี้ทั้งหมดเป็นพื้นที่อยู่ของชนชั้นกลางใน SCP-110 ซึ่งการค้นหาสิ่งของที่น่าสนใจในพื้นที่นี้ก็ยังคงดำเนินการต่อไป จนถึงตอนนี้ก็ยังสามารถเก็บกู้สิ่งต่างๆมาจากพื้นที่นี้ได้ วงแหวนที่อยู่อาศัย C วงแหวนนี้ทั้งหมดเป็นที่อยู่ของประชาชนชั้นล่างใน SCP-110 ตอนที่ค้นพบมันนั้นมันก็อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มาก และในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการบูรณะโดยทีมรักษาสภาพ ซึ่งได้คาดการณ์ว่ามันได้รับความเสียหายมากที่สุดจากการบิดเบือนของมิติ เพราะมันได้อยู่ห่างจากคอเซอร์วิสไปมากที่สุด จุดที่ 4 จุดอาเทรียเวเกส ตามแผนที่ต่างๆระบุไว้ ส่วนนี้เล็กกว่าอาเทรียมโคลอสไซเพียงเล็กน้อย และเป็นที่มาของอาหารประมาณ 80% ที่ประชากรของ SCP-110 ที่ใช้ในการบริโภค เดิมทีแล้วนั้นส่วนนี้เคยเปิดโล่ง จึงได้รับความเสียหายอย่างมากเมื่อย้ายตำแหน่งมา โดยคาดการณ์ว่า SCP-110 นั้นถูกย้ายลงไปลึกกว่าระดับเดิม 300 เมตร จากการบูรณะได้เผยถึงวิทยาการการเพาะปลูกที่ก้าวหน้า ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จุดที่ 5 จุดอาเทรียมอนิมัส เป็นแหล่งอาหารที่เหลืออีก 20% ซึ่งส่วนนี้มีอยู่อย่างน้อย 20 ชั้น ซึ่งครั้งหนึ่งมันก็เคยมีรูปแบบเหมือนกับสภาพแวดล้อมตามทางธรรมชาติของพวกสัตว์ที่เลี้ยงไว้ที่นี่ ในแต่ละชั้นก็มีสภาพอากาศที่ควบคุมได้อย่างรัดกุม และมีการแบ่งกลุ่มย่อยเพื่อแยกสัตว์ต่างชนิดกัน ห้องทดลองพันธุกรรมที่พบติดกับอาเทรียมอนิมัสนั้น ได้ถูกพบในสภาพที่ไม่ได้รับความเสียหายใดๆ และกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสำรวจ จุดที่ 6 จุดอาเทรียมตรีเคอุส เป็นส่วนที่มีไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น มันอยู่ระหว่างวงแหวนที่อยู่อาศัยในแต่ละชั้น ตามปกติแล้วจะประกอบไปด้วยสวนสาธารณะ สระว่ายน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น ศูนย์การค้า และที่พักผ่อนหย่อนใจอื่นๆ ซึ่งส่วนนี้ถูกบ่งชี้ว่ามีไว้ใช้กับ SCP ที่ต้องมีสภาพแวดล้อมแบบนอกอาคาร หรือต้องการการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น ขณะนี้ได้ทำการร่างแผนการแปลงสภาพแล้ว จุดที่ 7 จุดวงแหวนวิจัย SCP ดูเหมือนว่าเมืองนี้จะมีวงแหวนชั้นนอกสุดไว้สำหรับวิจัย SCP ระดับเซฟและยูคลิดโดยเฉพาะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเอกสารใดๆที่ยืนยันได้ว่ามีวงแหวนแบบนี้อยู่จริง สิ่งนี้บ่งชี้ได้ว่า SCP-110 มิได้ออกแบบโดยภาคเอกชน แต่มีไว้เพื่อกลบเกลื่อน SCP ที่ยังไม่รู้จักเสียมากกว่า วงแหวนนี้อันตรายมาก เนื่องจากมันเป็นส่วนที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดใน SCP-110 และมีความเป็นไปได้ว่าจะมี SCP ที่เป็นอันตรายอาจหลุดเข้ามาได้ จากตามรายงานที่ค้นเจอ มีสมาชิกของทีมสำรวจที่รอดชีวิตจากการสำรวจนี้มีเพียงแค่2คนเท่านั้น รูปแบบสถาปัตยกรรมของ SCP-110 SCP-110 นั้นยืนยันได้แล้วว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ และวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดนั้นก็เป็นสิ่งที่พบได้บนโลก โดยรูปแบบสถาปัตยกรรมของ SCP-110 นั้น ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ โดยรูปแบบหลักนั้นจะเป็นไปตามดังนี้ จุด Call Service เน้นการใช้สอย จุดอาเทรียมคอลอสไซ มีลักษณะเป็นแบบกรีกโรมันยุคเฟื่องฟู จุดวงแหวนการค้า จุดวงแหวนที่อยู่อาศัย A เป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นที่ดีที่สุด จุดวงแหวนที่อยู่อาศัย B เป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นกลาง จุดวงแหวนที่อยู่อาศัย C เป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นล่างและมีสภาพที่ย่ำแย่ที่สุดในบรรดาจุดวงแหวนที่อยู่อาศัย จุดวงแหวนวิจัย SCP เป็นที่อยู่ชั้นนอกสุดและมีสภาพเสียหายเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาได้ เนื่องจากรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แตกต่างกันของ SCP-110 นั้นทำให้เป็นปัญหาในการระบุยุคที่สร้างมันขึ้นมา จากเอกสารเก่าที่สุดที่ได้พบมานั้น อ้างว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ เอกสาร 001-A ข้อความสุดท้าย เอกสารที่ 1 ถึงผู้ที่พบเอกสารนี้ ผมคือสตีเฟนคอลนิก หรือถ้าพูดให้ถูกก็คือ ผมเคยเป็นสตีเฟนคอลนิก ตอนที่คุณได้อ่านสิ่งนี้ ผมคงตายไปแล้ว ผมเป็นหัวหน้าทีมวิศวกรของเมืองนี้ และเป็นผู้อำนวยการของโปรเจกต์ ซึ่งถูกกักขังไว้ในห้องกักกันชั้นนอก และวงแหวนที่อยู่อาศัย เนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เรียกว่า ในเมือง เมืองทั้งเมืองได้ถูกย้ายมาจาก เท่าที่ผมสังเกตได้วงแหวนชั้นนอกได้รับความเสียหายอย่างหนัก และสิ่งที่อยู่ในนั้นก็กำลังคุกคามผู้ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในวงแหวนชั้นใน แต่ยังไงซะ พวกเราก็จะต้องพบกับความหายนะอยู่แล้ว เพราะบริเวณโซนคอลเสียหายอย่างมาก เนื่องจากระบบดำรงชีพหลักทั้ง3ที่อยู่ในบริเวณคอลนั้น ได้รับความเสียหายมากเกินกว่าที่จะทำการซ่อมให้มันกลับมาใช้ได้ การพยายามที่จะซ่อมมันนั้นจะต้องใช้เวลามากกว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเรา อีกไม่ช้าระบบยังชีพก็จะหยุดทำงานแล้ว ผมคาดว่ามันคงทำงานต่อไปได้อีก 4-10 ชั่วโมง เอกสารที่ 2 ถึงใครก็ตามที่พบสิ่งนี้ กักกันเจ้า มันให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ อย่าทำพลาดเหมือนกับที่มาตรการของพวกเรา ถ้าคุณไม่ทำ คุณจะต้องเสียใจ จบการบันทึก